อ้าว เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่ถือปืนโอ้โห เอาจริงที่อยากเล่นทีเจ็ดวันนี้ก็พอพิกผมวันนี้เลยครับผม <laughs> ยิ่งทวีอานุภาพของทีเจ็ดขึ้นไปอีกนะฮะ โอ้แบบว่า status ของวิกผมตัวนี้นะครับทำให้ผมแบบอยากกลับเล่นทีเจ็ดมากๆเลยนะฮะ <laughs> แต่จริงๆตัวทีเจ็ดผมเปิดใช้งานมานานแล้วนะฮะ <laughs> แต่ว่าวันนี้พิเศษนะครับอยากเอามาเล่นกับวิกผมวันนี้นะทุกคน <laughs> ยิ่งทวีอานุภาพ ของทีเจ็ดขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะ โอ้ ยิ่งโคตรเกรียน <laughs> เฮ้ย พี่มาช่วยเราน้อง โอ้ โอ้โหเอ้ยเหมือนวิกของเราจะยังไม่โชว์ประสิทธิภาพนะ <laughs> ยังยังไม่เด้งนะเมื่อกี้กระเด็นเร็ว <laughs> ผมเหมือนของเราเนี่ยจะฟูก็ฝั่งตรงข้ามด้วยครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ว่าประมาทไม่ได้เลยนะครับ skill play ของฝั่งตรงข้ามแบบโหดมากทุกคน เมื่อกี้แบบไปแบบโหวิกปิวเลยอุตส่าห์อวยวิกของเรามาตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว <laughs> กระเด็นเลยเมื่อกี้ ใช่เหรอเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูระเบิดสุดบนให้ เฮ้ยระเบิด โอ้โหสวยมากครับ เฮ้ยบนจะเข้า มันตาย ไปหนึ่งพี่ เอลงเหรอ เอลงเอลง เฮ้ยเข้าไปในห้องแล้วน้อง ในห้องในห้องหนึ่ง สวย คนนี้พี่ไม่แน่ใจอ่ะเอบนปะล่าสุด โอเคพี่ โหพอกลับมาทีเจ็ดรอบนี้รู้สึกว่าเหมือนยังคุมปืนไม่ค่อยอยู่นะทุกคน <laughs> ห่างหายไปนาน อุ้ย สวยละ ว้า แต่ทิ้งฉันไว้ลำพัง <laughs> โอ้โห ตัววิกก็ตัววิกเถอะผม <laughs> รู้สึกว่า ยังไม่พร้อมปะทะซะทีเดียว ขออนุญาต ฟังเสียงตั้งใจฟังเสียงนะฮะ เฮ้ย ใช่ป่ะพี่ โหเกมจิตวิทยา ถึงจะได้ยินเสียงนี้อาจจะเป็นแบบ
ได้ยินเสียงอะไรพี่เสียง
ใช่เหรอ มันเป็นแบบเสียงย่องนิดนึงอะเนาะ เฮ้ย นี่ไงเข้าบี โหเข้าบีไปละ ผมไม่แน่ใจมัน
Bomb has been planted.
อื้อหือชัดเลย โอ้โหเฮ้ยมาละ
Headshot.
หรือว่านี่อาจจะเป็นพลังของวิกผม <laughs> ไว้ไว้ก่อน
Bomb defused.
ยิงไม่โดนเลย
Mission success.
มันรู้สึกลกๆนะครับ เพราะแบบเวลาฟิลแบบมา เล่นแบบว่า ปืนที่ไม่ค่อยได้เล่นนานๆจะแบบไม่ค่อยชินนะครับ มันเหมือนแบบวันนี้ผมตั้งใจเข้ามาเล่นอะไรสักอย่างอ่ะมันจะแบบลกๆนะ ส่วนวันนี้แบบตั้งใจเข้ามาเล่นทีเจกับบิ๊กผมวันนี้ก็จะแบบ เหมือนเราโฟกัสเกินไป <laughs> ได้ได้ได้ ลองระเบิดสูตรนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วน้อง บนก็มีนะ ไป
Headshot.
อุ้ย บนเหรอพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูเอให้ ถ้าถ้าถ้าบีเข้าดึงดึงไปได้นะพี่ จะรีบมุฟไปช่วยเอ้ยถามแยก โอ้โหอยู่ผมพี่
Triple kill.
อื้อหื อเฮ้ย ผมรู้สึกว่าถ้าผม เล่นไม่เหมาะกับตัวบิ๊กแล้ว <laughs> เป็นตัวบิ๊กที่เล่น safe มาก
All right, let's move out.
เป็นไงสตรง step เอาจริงๆไม่ไม่ step แล้วผมมั่วไปกันแล้ว <laughs> เดินมั่วตอนนี้ อ้าวเสร็จตัวผู้เล่นไปหนึ่ง สวยครับ เฮ้ย เกิน โอ้โห ปล่อยบอลแล้วนะพี่ หลังแท่นเหรอ เฮ้ยระวังเข้าบีพี่ผมผมปล่อยบนวะ เนี่ยบนบนบน เพิ่งเข้าบนไปเลยพี่ เฮ้ย น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
Double kill.
<laughs> อือหือ เอาจริงนะแบบก็ก็รู้สึกว่า เป็นนิดหนึ่งนะพอพอแบบเออใช้กับอีกผมนะ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ แต่ก็เพิ่มความมั่นใจนะ ของนี้แบบโคตรฟูนะวันนี้บอกเลย อือหือ
Headshot.
คือแค่ item เนี่ยเราก็ได้เปรียบ <laughs> เราก็ได้เปรียบเขาแล้วนะ ของฟูจริง โอ้โห หยุดไม่อยู่จังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย บักบักโอ้โหโทษโทษโทษเมื่อกี้ผมไม่ถือปืน โอ้โห มาแล้วอ่ะ เฮ้ย หลักๆเลยนี่ item แต่ละอย่างวันนี้เราโคตรเกรียน ครบ ครบเซต full option อีกครั้งนะครับ แต่เป็น <laughs> แต่เป็นในรูปแบบ ที เจ็ดสิบเจ็ด เขาก่อนเป็นเป็น Barrett นะตอนนี้ <laughs> มาเป็นเซตของปืนกลบ้างครับ มาแล้วน้องพี่ พี่พี่ไหลแล้ว เฮ้ยใน B ตาย เข้า B ได้เข้า B ได้ไหนเอ้ย B บักครับพี่ โอ้โห มาแล้ว <laughs> แล้วโคตรมั่ว โมโซตัวเหล่งมากแต่ว่า ยิงโดนได้ไงก็ไม่รู้แล้วครับ <laughs> จะไม่อวย item แล้ว แต่ว่าก็ยอมรับจริงนะทุกคนแบบ คือของเราแบบ จะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหความนี้ผลกับการเล่นของผมมากจริงๆนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น item หรืออาวุธที่ใช้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่า full full จริง <laughs> โคตรเกรียน เกรียนตั้งแต่อาวุธยันตัวละครที่ใช้ <laughs> บีบักบีบักพี่ โดนไปนิดนึง อื้อหือเข้าทุกนัด โอ้โห เราเลือดเราไม่ลดเลย โดนไปแล้วพี่ ตายสามแยก อ้าว เฮ้ย อื้อหือสวยครับผม นี่ฝั่งเราตัววิ่งสามคนเลยไหม
All right, let's move out.
อ๋อสองคน สองหรือสามไม่รู้ <laughs> เฮ้ย เหมือนเขาจะหลุดคนหนึ่ง ดันดันโอ้โห อื้อหือแล้วดูฝั่งตรงข้ามเขายิงโคตรโหด <laughs> เอาจริงแบบประมาทไม่ได้เลยนะครับ โคตรแม่นนะ โห เฮ้ย วิกเราแบบยังไม่ค่อยเด้งเหรอ <laughs> เจอโบ๊ะโบ๊ะเลย กระเด็นเลย เฮ้ย ดันดันดัน อือหือขอบคุณมากน้องชาย อ้าว
Mission success.
เฮ้ย อ๋อเขาเขาหลุดคนหนึ่งใช่ไหม เฮ้ย เอาแล้วชะตาได้เข้าข้างเราอีกครั้ง ตีตื้น ตีตื้นขึ้นมาอีกครั้งครับ <laughs> โอเคเนาะ มันตาย ท่านเอปะ โอ้ my god โอ้โห ลงเอได้พี่ เอได้ เอได้ เอได้นะ เข้าเข้าเข้าสามแยกไปได้พี่ได้ปะ โอ้โห โอ้ my god อือหือ โอ้โห เขาแบบยิงแต่หัวเราเม็ดเดียวเม็ดเดียวอย่างเดียวเลย โคตรแม่น
Okay, let's go.
คือผมเนี่ยแบบไม่ได้สตรง step เลยเป็นความมั่วล้วนๆเลยที่ยิงได้เลย แต่ฝั่งหนูแม่นจริงครับผม อืมเนี่ยแต่ว่า แล้วเพื่อนเราหลุดไปแล้ว ตามไม่ได้ครับขอโทษเลย แต่ผมมั่นใจเพื่อนในทีมฮะ ถึงตัวเราจะไม่เอาอะไร <laughs> สวย ให้เดี๋ยวพี่วางให้ เอนะ เฮ้ยเดี๋ยวเองเอา Barrett มาเนาะ โอ้โห ไม่ใช่แค่เรา full option คนเดียวนะครับ item ของเพื่อนเราก็โคตรเยี่ยม <laughs> จะเต็มจะเต็ม item ทั้งทีมมาวันนี้ full option แบบทั้งทีม เฮ้ยแล้วเราจะพลิกเกมวันนี้ ไปผมล็อกให้ไหม อ้าว เฮ้ย ไปโดนเฉย เนี่ยอาศัยความมั่วไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบโดนแทนยิง ไม่ไม่คือผมไม่ได้ตั้งใจไปเก็บไว้แล้ว ต้องหลบก่อน โอ้ขอโทษน้องมาไม่ทัน
Chain headshot.
โอ้ ดูดีแบบโดนอีกแล้วโคตรมั่ว <laughs> แบบโคตรมั่วเลยละช็อต